Selection Committee คณะกรรมการการคัดเลือก ได้จุดๆพรสวรรค์ของคุณ ความสำเร็จของคุณนะคะอ่าอะไรดีคะ Recognizes reviews reminds return ตัดอะไร ดูเฉลยไหมตกลงผ่านยัง ผ่านผ่านได้ทุนยังคะ ผ่านแล้วแล้วนี่ tense อะไรคะ present sim เออ มันจะต้องมารีวิวอีกไหมอ่ะ ได้มารีวิวแล้ว your talent แต่อันนี้มัน tense มันไม่ยอมเปลี่ยนเนาะ สังเกตนะคะ แต่ตัวเลือกอื่นได้ไหม ตัวเลือกอื่นมันต้องตัดไง มันไม่เกี่ยวไง ได้รีวิวพรสวรรค์ความสำเร็จของคุณแล้วใช่ไหมคะ อืม แล้วก็พูดถึงเรื่องเงินใช่ไหมเดี๋ยวตัวตัวเลือกนะสำหรับข้อ สามสิบสี่ สามสิบสี่ นะคะ You can use the money to pay for นะคะ ในระหว่างก่อนการลงทะเบียนใช่ไหมคะ pay for อะไรคะ เออ เกี่ยวข้องกับ apartment rent ไหม transport cost ไม่เกี่ยวเนาะ อ่ะ ไม่ได้นะคะ สามสิบห้า ทดสอบเรื่อง tense เนาะ ทดสอบเรื่อง tense จะไปดู สามสิบห้า พร้อมกัน We จุดจุด a booklet that will guide you through our scholarship program พวกเราได้ ได้อะไร สามสิบห้า พวกเราได้แนบมาแล้ว พวกเราจะแนบมาหรือว่าพวกเราถูกแนบ แนบมาแล้ว ข้อไหนคะ C เขาส่งอีเมลมา เขาแนบมา แนบไฟล์มา โอเคไหม แนบไฟล์มานะ อ่า แล้วไงต่อ สมมติเราไม่ค่อยคล่องนะ เราไปดูเฉลยก็ได้ลูกอ่ะ เพื่อจะได้แปลให้มันเนี่ย เห็นไหม เนี่ย เงินส่วนที่เหลือนะ จะถูกโอนให้คุณ โอนไปยังบัญชีของคุณนะคะ โดยประมาณ สี่ถึงแปด สัปดาห์หลังจากการลงทะเบียน พวกเราได้แนบ booklet คืออะไรคะ เหมือนกับเป็นคู่มือเล่มเล็กๆนะ ซึ่งจะอธิบายให้คุณเข้าใจเกี่ยวกับโปรแกรมทุนการศึกษาของเรานะ ในนามของฉันอยากจะแสดงความยินดีกับคุณอีกครั้ง และหวังว่าคุณจะ อันนี้คือหวังว่าแบบอวยพร เคยได้ยินไหม I wish you happiness I wish you luck ถูกไหม Wish you continue success อันนี้คือคำนามยาวๆนะคะ ไม่ใช่การพูดถึงสิ่งที่ไม่จริงนะคะ มันคือการอวยพรนะ โอเค We look forward to พวกเราตั้งตาคอย โอเคไหมคะ ตั้งตาคอยเรื่องอะไร ตั้งตาคอยที่จะต้อนรับคุณ ให้มาเป็นนักเรียนที่โรงเรียนของเรา จบ เพราะฉะนั้นหนึ่ง เห็นแบบนี้ปุ๊บ เราต้องแปลให้ออกก่อนมันคืออีเมล ภาษาต้องทางการเป็นภาษาอีเมล เวลาหนูเขียนอีเมลทำไงคะ แสดงความยินดีก่อน แนบอะไรมาก็บอก ต้องทำยังไงก็บอก ถูกไหม แล้วก็ตั้งตารอ ถ้ามีคำถามอะไรลงชื่อนะคะ pattern อีเมลแล้วแต่ว่ามันเป็นเรื่องอะไรนะ อันนี้ก็passage สองนะคะ ลองไปทำดูลูก ใครอยากถ่ายเฉลยบ้างไปถ่ายเฉลย มีโน้ตมาให้นิดหน่อย ถ่ายรูปเฉลยไปนะคะ อ่ะ อันนี้พูดถึงการบริโภคน้ำตาลใช่ไหมเพราะฉะนั้นบทความชอบเกี่ยวกับอะไร เทคโนโลยี สิ่งแวดล้อม สุขภาพ ถูกไหมอ่าการ work life balance อะไรก็ว่าไปนะคะ การเรียนในอดีต กับการเรียนในปัจจุบันที่เป็นแบบออนไลน์มากขึ้นมันก็วนอยู่ประมาณนี้นะนะคะอ่ะ reading สุดท้าย ฝึก reading กันสักหน่อยเนาะนะคะอ่ะถ่ายรูปก่อนใครไม่มีเอกสารนะคะ เราทำด้วยกันนะ มีสาม paragraph เลยจ้า ดูคำถามค่ะหกสี่สิบหกถาม over the moon แปลว่าอะไร ต้องอ่านไหมคะ เออ ไม่ต้องอ่าน ตอบมีความสุขมาก คือข้อไหนคะ ข้อ B อย่าไปเสียเวลาอ่านอย่าเพิ่ง อ่านคำถามก่อนนะคะ ที่ไหนที่เอเวอลีนอาศัยอยู่ เราต้องไปหาชื่อเอเวอลีน เราไปหาดีๆ อ่ะ เดี๋ยวค่อยไปหา ข้อ สี่สิบแปด เขาถามถึง third paragraph นะคำศัพท์คำว่า we อ่ะ อ้างอิงถึงใคร เอเวอลีนเนี่ยไปที่ลอนดอนทำไมแปลว่าใช่ลอนดอนไหมเอเวอลีนอาศัยอยู่อ่ะ ไม่ใช่ <laughs> ตัด choice ได้ยังข้อเมื่อกี้ นี่คือข้อดีของการอ่านคำถามก่อน เอเวอลีนจะไปลอนดอนทำไมในสัปดาห์ที่จะมาถึงนี้ใช่ไหมคะ อะไรที่สามารถถูกสรุปได้จากอีเมลอ๋อรู้แล้วเป็นอีเมลอ่ะคำถามก็บอกเราได้หลายสิ่งนะคะ อ่ะอ่านยังไงต่อ อ่านประโยคแรกของแต่ละ paragraph เพื่ออะไรล่ะคะทีเนี้ยจะได้รู้ว่าแต่ละ paragraph พูดเรื่องอะไร แล้วแต่ละข้อจะไปอ่าน paragraph ไหน เป็นไงบ้าง ไม่เจอกันมาเลยไม่ติดต่อกันมาหลายปีเลย เออเนี่ย ฉันมีเนี่ย really big news is I'm pregnant ท้อง เออ ฉันท้อง คิดถึงคุณมากเลย จำวันเก่าๆได้ในโตเกียว จุดๆๆเอาล่ะ เขียนจดหมายถึงเพื่อนมั้ง ใช่ไหมคะ เอเวอรีนอาศัยอยู่ที่ไหน อืม ดูนะ We'll be off on a trip to London ตัดออก ลอนดอนไม่เกี่ยว รู้อยู่แล้ว อาศัยอยู่ที่ไหนดูสิคะ เจอไหม สแกนเลย ชื่อเฉพาะมันต้องตัวใหญ่ We've just moved to a bigger house, so maybe you can come and visit here in Liverpool อาศัยอยู่ที่ไหนจ๊ะ เออ skim ยังไงดีคะ ถ้าถามสถานชื่อสถานที่ capital letter ช่วยคุณได้ ใช่ไหมคะ แต่ไม่ใช่เจอสถานที่ปุ๊บกาเลย อันนั้นก็ลวกไป <laughs> อ่านประโยคมันสักนิดนึงนะ We ใน third paragraph หมายถึงใคร ไหน we นี่ พวกเราใช่เขียนถึง คนอื่นไหม พวกเราคือใครแน่นอนต้องมีเอเวอลีน ใช่ไหม จะย้ายไปบ้านหลังใหญ่ขึ้น แปลว่าควรเป็นเอเวอลีนกับหัวหน้าปะคงไม่ใช่ เอเวอลีนกับใคร เออ ต้องเป็นสามีเขาแจ็คใช่ไหมคะ สมมติเราไม่รู้ว่าสามีคือใคร เนี่ยแจ็คกับฉันเนี่ยมีความสุขมากเลย แต่ว่าก็ประหม่ารู้สึกแบบประหม่านิดนึงนะ อืม ก็คือสามีนะคะ ข้อไหนอีกที่ยังไม่ได้คะ อ่า จะไปทำอะไร ไปทำอะไรอ่ะ มีไหม อุ๊ย ขอโทษ อ่ะ ดูซิ จะหาตรงไหนดีคะ พวกเราจะไปทริปที่ลอนดอนนะ พวกเราอยากจะไปเจอนีน่า แล้วก็ดีแลน อยากจะได้คำแนะนำจากพวกเขา เพราะพวกเขาก็มีฝาแฝดเหมือนกัน อ้าว ไปทำอะไรจ๊ะ ตอบข้อสองคืออะไร เธอมีนัดกับแซนดรา ไม่น่าใช่นะ เธออยากจะได้ ทิปส์จากเพื่อนของเธอสำหรับการการอะไรเนาะฝาแฝด รู้จักคำว่า raise ไหมคะ raise your hand รู้จักอีกหนึ่งความหมายมันแปลว่าอะไรคะ เลี้ยงดูค่ะ นะเอออยากจะได้ทิปส์จากเพื่อนนะว่าเลี้ยงลูกแฝดมันทำยังไง อ่ะ แล้วเรา infer อะไรได้จากอีเมลนะ สามีของเอเวอรีนไม่พร้อมที่จะเป็นผู้ปกครอง ทำไมมันดู sad ยังไงก็ไม่รู้ ดีแลนกับนีน่าเนี่ยไม่ได้เป็นเพื่อนของแซนดราปวดหัวมากเลย การท้องการตั้งครรภ์ของเอเวอรีนเนี่ยเป็นสิ่งที่ unexpected เออไม่ได้ถูกคาดหวังไม่ได้ถูกคาดการเอาไว้แซนดรายังทำงานอยู่ในกรุงเทพเอามาดู We were so surprised. I'm pregnant. Really big news. ข้อไหนจริง ข้อไหนจริง ข้อสามค่ะ นะคะ อย่าคิดไปเองว่าการท้องของเอเวอรีน คุณสาไม่พร้อม <laughs> อันนี้คือคิดเองใช่ไหม แต่เขาไม่ได้คาดการณ์เขาก็เลยรู้สึกประหลาดใจมากนะคะ จบ อ่ะ สุดท้ายนะถ่ายอ๋อนี่อันนี้เฉลยนะคะนี่เฉลย อ่ะ จบแล้วเหรอ จบแล้วเย้ ใครรู้สึกมั่นใจมากขึ้นบ้างคะว่าข้อสอบภาษาอังกฤษเราสบายใจไปเปลาะหนึ่งยกมือ อะไรนะคะ นี่ ใครรู้สึกว่าพร้อมเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วคะ วิชานี้วันนี้สำหรับตัวเองยกมือสูงๆได้เลยลูก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โอเค ใครรู้สึกว่าพร้อม พร้อมแบบไม่ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ มีไหม ไม่ถึง สามสิบ ไม่มีนะ แต่ว่าคนที่ไม่ยกอาจจะไม่ได้อยากได้แค่ ห้าสิบ <laughs> อยากจะได้ เจ็ดสิบ แปดสิบ หรือว่าได้คะแนนมากกว่านั้น โอเคนะคะ วันนี้ก็หวังว่าแต่ละคนจะได้ สองวัตถุประสงค์ในวันนี้ ซึ่งแน่นอนนั้นแรกคืออะไร ได้ฝึกทำข้อสอบจริงไปพร้อมกัน และที่สอง ได้รู้ว่าตอนเนี้ยเรากำลังจะไปเชียงใหม่เนี่ย ฉันอยู่ตรงไหน ใกล้เป้าหมายหรือไกลเป้าหมายแค่ไหน เวลาที่เหลือ แปดสิบสาม วัน วางแผนดีๆนะคะ ถ้าเราอยู่ไกลเชียงใหม่มาก เนาะ จะต้องมีแผนแล้ว สัปดาห์แรกทำอะไร <laughs> แล้วไม่ใช่ไปดูแต่คำศัพท์ ดูแต่ไวยากรณ์สิ่งสำคัญคือไปดูแนวข้อสอบก็ได้ หรือข้อสอบเก่าก็ได้นะคะ มันจะช่วยมากขึ้นนะ วันนี้ประมาณนี้นะคะ ใครมีคำถามยังไงก็เดี๋ยวถามตรงหลังด้านตรงนี้ได้นะคะ เดี๋ยวฝ้ายก็นั่งตรงนี้อีกสักพักหนึ่งเนาะ ก็ขอบคุณมากนะคะ แล้วก็มีโอกาสเจอกันข้างนอกยังไงทักทายกันได้นะคะ